สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ และวันนี้อยู่กับนัทเหมือนเดิมค่ะ นัทมาพร้อมกับพิธีกรรายการข้างเคียงก็คือพี่อิดจากรายการเล่าเข้มๆนั่นเองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาที่ข่าวแรกกันค่ะ กับการพบดวงจันทร์ของดาวเสาร์เพิ่มขึ้นอีกเป็นหลัก10ดวงเลย อันนี้ได้รับการยืนยันจากสหพันธ์ดาราศาสตร์สากลหรือว่า IAU นะคะ ว่าแต่ก่อนเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยมีดวงจันทร์หรือว่าดาวบริวารที่โคจรรอบๆเนี่ยทั้งหมด 83 ดวง ซึ่งตอนนี้เพิ่มขึ้นอีกแล้ว มีการค้นพบเรื่อยๆ
ก็ก่อนหน้านี้ที่เราเคยอ่านข่าวไปเรื่องของ ดาวพฤหัสที่พบว่าดาวพฤหัสมีดวงจันทร์เพิ่มทำให้มีดวงจันทร์โคจรรอบดาวพฤหัสทั้งสิ้น 92 ดวง ถือเป็นสถิติสูงสุดในระบบสุริยะของเราเป็นดาวเคราะห์ที่มีดวงจันทร์มากที่สุด แต่แล้ววันนี้เป็นยังไงน้องนัท
ตอนนี้ดาวเสาร์ได้พุ่งแรงแซงเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยด้วยการเจอเพิ่มทั้งหมด อันนี้เพิ่มนะคะ เพิ่มมา 62 ดวงจากการสังเกตของนักดาราศาสตร์จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์และดาราศาสตร์ฟิสิกส์ อะคาเดเมียซีนิกาแห่งไต้หวัน และ ภาควิชาฟิสิกส์และดาราศาสตร์ มหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย อันนี้เป็นแกนนำเนาะ ซึ่งมีสถาบันอีกมากมายเลยที่ร่วมการค้นพบอันนี้ บอกว่าพบอีก 62 แล้วก็มีภาพแสดงเส้นทางวงโคจรให้ดูด้วยถึง 4 ดวง ซึ่งถ้าใครดูใน YouTube นะคะ เราก็จะขึ้นภาพนี้ให้ด้วย
ซึ่งนะครับทีมวิจัยของเขาใช้เวลารวบรวมข้อมูลนะนานถึง 2 ปี ตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2021 แล้วก็มาตีพิมพ์ในปีนี้เนาะโดยใช้กล้องโทรทัศน์ทั้งของแคนาดาฝรั่งเศสฮาวายซึ่งเป็นการร่วมมือของเขาเนาะตั้งอยู่ที่บนภูเขาโมนาเคียในรัฐฮาวายโดยนะฮะคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นอะไรแบบสังเกตมั่วๆหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าเขาใช้เวลา 2 ปี แล้วก็รวบรวมนะครับข้อมูลเพื่อยืนยันแล้วว่ามันเป็นดวงจันทร์เพราะว่ามันมีวงโคจรที่เป็นโคจรรอบดาวเสาร์อย่างแน่นอนไม่ใช่แค่บินผ่านมา
แน่นอน การค้นพบนี้นะคะ ยังช่วยอนุมานถึงความวุ่นวายของดาวเสาร์ เพราะว่า มีดาวบริวารบางดวงที่มีความแปลกก็คือมีทิศการโคจรที่แตกต่างกันบางดวงก็มีทิศสวนทางกับการหมุนของดาวเสาร์ ซึ่งหนึ่งในทีมนักวิจัยเขาก็บอกว่าอาจจะมาจากการชนกันเองของดวงจันทร์อันใหญ่ให้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หรือว่าอาจจะเกิดการระเบิดเป็นชิ้นเล็กๆมาก่อน ซึ่งต้องศึกษากันต่อไปค่ะ แต่ว่าณตอนนี้ดาวเสาร์ก็เลยมีดวงจันทร์ทั้งหมด 145 ดวง ครองแชมป์ในระบบสุริยะตอนนี้เลยค่ะ
ซึ่งดวงจันทร์นะครับก็คือเรานิยามกันเมื่อกี้ เราก็สงสัยแล้วก่อนที่จะมาอัดมาคุยกันว่า
คุยกันสดๆ
นับยังไงว่าเป็นดวงจันทร์ทำไมถึงนับว่าเป็นดวงจันทร์ใช่ไหมแล้วก็มาดูและนิยามของดวงจันทร์ก็คือเป็นสิ่งของแข็งเนาะเป็นร็อกกี้เป็นคล้ายๆหินหรืออย่างที่บอกว่ามันเป็นดวงจันทร์อาจจะแตกเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้อะโคจรรอบดาวเคราะห์หรือโคจรรอบอุกกาบาตอุกกาบาตบางลูกก็มีดวงจันทร์
อา อืม อาๆๆ ใช่ อืม
แต่ว่าจะถ้าโคจรรอบดาวฤกษ์เราไม่นับว่าเป็นดวงจันทร์จะเป็นดาวเคราะห์เหมือนเราอะโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็คือพวกนี้ก็คือจะต้องโคจรรอบดาวเคราะห์แล้วก็มีวงโคจรที่แน่นอนสม่ำเสมอเป็นคาบที่สม่ำเสมอเราถึงจะนับมันว่าเป็นดวงจันทร์
อืมเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเมื่อกี้ก็คุยกับพี่อิฐว่าเฮ้ยแล้วอะไรคือดวงจันทร์ก็เลยหาข้อมูลเป็นที่พี่อิฐพูดเมื่อกี้นี่เอง
และในอนาคตอาจจะเพิ่มหรือมันอาจจะลดก็เป็นไปได้เพราะอย่างที่บอกว่ามันเยอะอ่ะมันมีโอกาสที่จะชนกันได้เกิดขึ้นได้ก็อาจจะแตกไปที่เล็กๆลงไปอีกก็อาจจะทำให้มันมีเยอะขึ้นไปอีกหรืออาจจะแตกแล้วหลุดออกจากวงโคจรเดิมก็อาจจะมีจำนวนที่ลดลง
มันเยอะมันเยอะ อืม หลุดออกจากวงโคจรไป อาจจะเจอขึ้นเพราะว่าพบมากขึ้นมีอะไรที่ยังไม่เจอก็เป็นไปได้เพราะว่าดูจากขนาดของดาวเสาร์และดาวพฤหัสก็คือยิ่งใหญ่มากๆอืม
เราอาจจะมีเทคโนโลยีที่ทำให้เห็นดวงจันทร์ที่มีขนาดเล็ก
เล็กจิ๋ว
ก็ต้องมาดูนิยามในอนาคตต่อไปว่าต้องขนาดเท่าไหร่กันแน่ถึงจะเป็นดวงจันทร์
ข่าวต่อมานะคะกับข่าวเสื้อผ้าข่าวเทคโนโลยีที่นำมาผลิตเสื้อผ้าที่จะทำให้เสื้อผ้าเนี่ยถูกใจสายออกกำลังกายสายฟิตเนสสายที่ดูแลรูปร่างตัวเองกับชุด Zozo suit ค่ะพี่อิฐ
Zozo suit นะครับเป็นชุดจากบริษัทโซโซฟิต
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของญี่ปุ่นคือเขาก็ตั้งบริษัทชื่อ
ชื่อโซโซ
Zozo Fit ขึ้นมาเพื่อสร้างโซโซสูท
เพื่อสร้างชุดโซสูทโอเคย้อนกลับ
<laughs>
มาซึ่งต้องบอกว่าชุดนี้มันก็เป็นชุดโพลีเอสเตอร์ใยสังเคราะห์เข้ารูปใส่แล้วคือแนบเนื้อและซึ่งบนชุดเนี่ยก็จะมีจุดช่วยระบุตำแหน่งสำหรับอ่านค่าร่างกายมากกว่า
อา
20,000 ตำแหน่งแต่ละจุดมีขนาด 6 มิลลิเมตรถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันที่จะช่วยบอกวิธีการขยับร่างกายและก็วัดสัดส่วนของเราผ่านจุดที่ติดตั้งอยู่บนชุดอย่างครบถ้วนก็ถ้าใครที่เป็นแฟนของหนังพวก
อืม
Marvel CG ต่างๆหรือว่าคนที่เล่นเกมต่างๆก็จะรู้จักกับคำว่า mocap หรือ motion capture ก็จะเป็นหลักการเดียวกันคือเราติดจุดต่างๆไว้เนี่ยไว้บนชุดแล้วก็ให้กล้อง
อืม
อ่านจุดว่าแต่ละจุดมันห่างกันเท่าไหร่มีขนาดเท่าไหร่เพื่อมาวัดการเคลื่อนไหววัดเส้นรอบวงต่างๆของอวัยวะของเราเพราะว่าหลายๆคนนะครับอย่างพวกที่ชอบออกกำลังกายเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่ตาชั่งธรรมดาเพราะว่าตาชั่งมันบอกอะไรไม่ได้บางคนเขาออกกำลังกายน้ำหนักเขาเพิ่มขึ้นแต่สัดส่วนเขาดีขึ้นเขาต้องการที่จะรู้ว่าอะไรมันหายไปและอะไรมันเพิ่มลงมาไขมันอาจจะหายไปหน้าท้องเล็กลงแต่แขนอุตส่าห์เล่นแขนมาเป็นอาทิตย์แขนใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
อืม
อกใหญ่ขึ้นหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะซึ่ง Zozo suit สนนราคาอยู่ที่
3,400 บาทไทยค่ะ อันนี้โดยประมาณเนาะ ซึ่งไซส์ของ Zozo suit เนี่ยว่าเราจะซื้อไซส์ไหนดี สมมุตินัดรูปร่างแบบเนี้ยควรจะซื้ออะไร เขาก็บอกว่าไซส์เนี่ยจะวัดตามน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงของผู้ใช้ ก็คือเราส่วนสูงเท่าไหร่แล้วน้ำหนักเท่าไหร่ก็จะออกมาเป็นไซส์ที่เขาฟิตไว้เนาะ สำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ zosofit.com ได้เลย
ข่าวถัดไปนะครับมันเรื่องของสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่อาจจะขัดความรู้สึกกันมานิดนึงจากวารสาร iScience เขาบอกว่ายุงก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยได้อ่านข่าวกันมาว่ายุงเนี่ยมันตามกลิ่นของคนจากแบบกลิ่นตัวจากลมหายใจกลิ่นแบคทีเรียต่างๆที่ออกมาจากร่างกายคนทีนี้อธิบายให้ฟังก่อนว่ายุงปกติยุงเป็นสัตว์ที่มันกินน้ำหวานเป็นอาหารนะครับแล้วก็มีแต่ยุงตัวเมียที่ต้องการจะวางไข่เท่านั้นที่จะมากินเลือดของมนุษย์เนาะหรือกินเลือดของสัตว์ต่างๆโดยปกติเนี่ยพวกมันจะติดตามมนุษย์หรือติดตามสัตว์จากสารที่ปล่อยออกมาคือเราเรียกพวกมันนี้ว่าเป็น VOCs หรือย่อมาจาก
ก็ Volatile Organic Compound นะคะ ก็คือเป็นสารอินทรีย์ที่ปล่อยจากร่างกายสิ่งมีชีวิตนี่แหละ
ก็ต้องบอกว่านักวิจัยเนี่ยเขาก็สงสัยใช่ไหมเขาก็เลยเอามาทำการทดลองนะครับโดยทดลองกับเสื้อ4ตัวจากกลุ่มตัวอย่าง4คนที่ยังไม่ได้อาบน้ำนะนักวิจัยเชื่อว่าอย่างที่เราบอกไปว่าคนที่ไม่อาบน้ำเนี่ยจะดึงดูดยุงได้มากกว่าเพราะว่าจาก VOC ที่มันปล่อยออกมาใช่ไหม แล้วก็นำเสื้อเนี้ยไปล่อยุงหลังจากนั้นก็มาทดสอบอีกโดยการเอาเสื้อ4ตัวเนี้ยไปซักในสบู่ต่างยี่ห้อกันก็มี Dial มี Dove มี Native แล้วก็มี Simple Truth นะแล้วก็เอากลับไปล่อยุงอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ผลทดสอบพบว่าไง
เขาก็บอกว่ายุงเนี่ยชื่นชอบเขาเรียกว่าไปตอมเสื้อมากขึ้นใน3ยี่ห้อ ยกเว้นสบู่ยี่ห้อเดียวที่ยุงเนี่ยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ก็คือยี่ห้อ Native เพราะว่าเป็นกลิ่นของมะพร้าว
เนี่ย
เนี่ยเห็นปะมีนัยยะสำคัญ
คุณผู้ชม อาจจะคิดว่าเอ้ยเอาไปซักแล้วก็กลายเป็นว่าเอ้ยยุงจะต้องไอ้นั่นในกลิ่นเหงื่อมันหายไป แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้3ยี่ห้อเนี้ยมันเป็นกลิ่นของดอกไม้
ใช
ซึ่งมันเป็นอาหารหลักของยุงอยู่แล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่าทั้งกลิ่นเหงื่อผสมกับกลิ่นดอกไม้กลายเป็นยุงยิ่งชอบเข้าไปใหญ่แต่กลับการกับของเนทีฟเนาะที่เป็นกลิ่นมะพร้าวเนาะก็เลยทำให้งานวิจัยเนี้ยทำให้น่าสนใจว่าเอ้ยการที่เราจะฉีดน้ำหอมหรือการที่เราจะเลือก
่ อืม
สบู่หรือเลือกผงซักฟอกก็มีผลต่อ
ต่อยุงกับร่างกาย <chuckles>
อะไรล่ะต่อยุงใช่ บางอาจจะไม่ใช่แค่กลิ่นตัวอย่างเดียวแล้วที่บอกว่าทำไมคนนี้ถึงโดนยุงกัดมากกว่าอาจจะต้องเป็นเพราะว่าน้ำหอมหรือเปล่ากลิ่นดอกไม้หรือเปล่า
น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือน้ำยารีดผ้าก็ตามใดๆก็ตามอาจจะมีผลจากงานวิจัยนี้เนาะซึ่งตอนนี้นะก็คิดว่าแบบยิ่งคนไม่อาบน้ำเนาะอันนี้ถ้าอ้างอิงจากงานวิจัยเนี่ยยิ่งคนที่ไม่อาบน้ำแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวฉีดน้ำหอมไปแล้วกันวันนี้ฉีดน้ำหอมกลิ่นดอกไม้ก็อาจจะแบบเพิ่มความทำให้ยุงตอมมากขึ้นก็เป็นได้นะ
เพราะฉะนั้น ผสมกันเข้าไป ฉะนั้นแล้วครับทางทีมวิจัยก็เลยแนะนำว่าอาจจะต้องลองเปลี่ยนน้ำหอมเนาะเป็นกลิ่นอื่นๆที่ไม่ใช่ดอกไม้หวานๆก็อาจจะลองเป็นน้ำมันมะพร้าวเนาะกลิ่นมะพร้าวหรือจะฉีดเป็นน้ำหอมกลิ่นตะไคร้
<chuckles>
หรือว่าน้ำหอมกลิ่นส้มหรืออะไรอ่ะ
ไงซิตรัสไงอาจจะได้พวกน้ำหอมกลุ่มซิตรัสอาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคนที่เหงื่อมีผลต่อยุงอยู่แล้วแล้วก็ไปเจอกลิ่นดอกไม้ที่มีผลต่อยุงอีกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบลองทดสอบกับตัวเองดูนะคะ
<laughs> เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราเดินสวนกับใครแล้วเขาฉีดน้ำหอมกลิ่นขมิ้นกลิ่น
<chuckles>
โป๊ยกั๊กอะไรอย่างนี้มาก็เขาอาจจะต้องการที่จะไล่ยุงก็เป็นได้
ไล่ยุง <chuckles> ค่ะคุณผู้ฟัง ค่ะคุณผู้ฟังข่าวต่อไปเป็นข่าวที่เกี่ยวกับการทำแผนที่พันธุกรรมของมนุษย์โลกอันนี้ดูยิ่งใหญ่มากเลยอันนี้นำมาจากงานวิจัยในวารสาร Nature นะคะซึ่งเป็นงานวิจัยภายใต้ความร่วมมือจากนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญทางพันธุศาสตร์จากหลายสถาบันเช่นสถาบันวิจัยจีโนมมนุษย์แห่งชาติของสหรัฐหรือว่า NHGRI ซึ่งต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนว่าจีโนมนี่คืออะไรคะพี่อิฐ
จีโนมนะครับก็คือเราเคยพูดกันไปแล้วในตอนก่อนๆใช่
โอ้จริงๆเราพูดหลายข่าวแต่อาจจะย้อนยากไง
ว่าจีโนมก็เป็นแผนที่เป็นพิมพ์เขียวของสิ่งมีชีวิตเลยก็ได้เหมือนว่าใน DNA เรามีคู่เบสเรียงกันเท่าไหร่กี่พันล้านคู่ใช่ไหมมาเรียงกันเนี่ยแล้วมันมีรหัสอยู่บนนั้นเบสมันมี A T C G อะไรพวกเนี้ยเรียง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 เป็นรหัสยาวเป็นพันล้านตัวเนี่ยเรียงกันยังไงบ้างนี่คือการทำจีโนมคือแผนที่ทั้งหมดซึ่งพวกนี้มันจะถูกกำหนดว่าเราเนี่ยเป็นใครจะมีหน้าตาอย่างไรจะมีสุขภาพอย่างไรหรือจะมีโรคภัยไข้เจ็บอย่างไรทีนี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยศึกษาเนาะแต่ก่อนมันมีมานานแล้วสิ่งที่เรียกว่าโครงการ Human Genome Project ตั้งแต่ปี 2542 ก็คือเป็นการที่จะเก็บข้อมูลมาให้ได้เยอะที่สุดจากมนุษย์ทุกคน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 พยายามจะทำแผนที่ของจีโนมมนุษย์โลกทั้งโลก
เป็นโครงการที่ดูอภิมหามหึมามากๆเลยนะคะกับคำว่าจีโนมมนุษย์โลกเนี่ย
ใช่ทีนี้มันยังไม่พออีกเพราะว่าเขางานวิจัยนี้เขาก็ทำต่อไปโดยการไปเก็บรวบรวมจีโนมของมนุษย์ทั้งสิ้น 47 ชาติพันธุ์จากทุกทวีปบนโลกเพราะว่าอย่างที่เรา บอกไปเนาะว่าแต่ละคนแต่ละพื้นที่ก็มีความผันแปรทางพันธุกรรมบางอย่างเนาะแล้วหน้าตาไม่เหมือนกันซึ่งไอ้พวกหน้าตาที่มันไม่เหมือนกันมันก็ถูกกำหนดมาจากจีโนมนั่นแหละทีนี้นะครับเขาก็เลยเรียกโปรเจกต์นี้ว่าเป็น
อือฮึ อืม
Pangenograph
อารมณ์เหมือนแพนเจีย <laughs> แพนเจียที่แปลว่าแผ่นดินทั้งหมดในทางธรณีวิทยา
ใช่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 เป็นหลักการเดียวกัน ใช่แผ่นเจียคือแผ่นดิน
เออ ใช่
เดียวกันหนึ่งเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกัน
อาๆ ก็เป็นจีโนมหนึ่งกราฟเออเออ
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด เขาเพื่อที่จะบ่งบอกถึงความแปรผันทางพันธุกรรมอย่างที่บอกไปเนาะว่าแต่ละที่เนี่ยแต่ละคนแต่ละทวีปมีจีโนมหรือมีแผนที่แผนภูมิพิมพ์เขียว
อืม พิมพ์เขียว
ที่แตกต่างกันอย่างไรมีการผันแปรอย่างไรบ้างในแต่ละพื้นที่เพื่อที่อะไรอันนี้คือเป็นเป้าหมายหลักของการตั้งโครงการ
อืม
Human Genome Project มาตั้งแต่แรกแล้วก็คือเพื่อที่จะได้รู้ว่าไอ้การผันแปรตัวเนี้ยมันเปลี่ยนไปตรงนี้มันทำให้เกิดอะไรมันทำให้เกิดโรคหรือเปล่ามันทำให้คนทวีปเนี้ยแพ้นมมันทำให้คน
แพ้กลูเตน
ทวีปนี้แพ้เหล้าหรือเปล่าแล้วก็คนทวีปนี้มีปัจจัยในการที่จะเป็นโรคมะเร็งมากกว่าคนทวีปอื่นหรือเปล่าซึ่งเราเอาแต่ละพื้นที่มาเทียบเคียงกันให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะหาว่าตรงจุดไหนเนี่ยมันเป็นปัญหามันทำให้เกิดโรคมันทำให้เกิดอะไรแล้ว
ต่างๆอา อืม
เราจะรักษาแบบ
อือฮึ
พุ่งเป้าไปได้ที่ระดับจีโนมได้อย่างไร
จริงๆข้อมูลพวกนี้อาจจะอยู่ในรายการเล่าเข้มๆก็ได้นะคะเนี่ยค่อนข้างแบบเข้มข้นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลย และต่อมาจากข่าวนี้นะคะทีมนักวิจัยเขาก็ยังบอกอีกว่าภายในปี 2567 เนี่ยพศนะคะนักวิจัยก็คาดหวังว่าจะวิเคราะห์จีโนมได้เพิ่มอีกถึง350คน
ก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันต้องยิ่งมากยิ่งดีข้อมูลพวกเนี้ยมันจะ
เหมือนสถิติเนาะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเอามาเก็บ
ใช่ มันจะได้หาความเป็นไปได้แล้วก็เปรียบเทียบเปรียบต่างกันได้
อือฮึ อืมๆ ข่าวต่อมาเป็นข่าวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะพี่อิฐเขามีข้อโต้แย้งขึ้นมาว่าการกินเนื้อที่ถูกเพาะในแลบเนี่ยจะสร้างแก๊สเรือนกระจกแล้วก็กินพลังงานมากกว่าการกินเนื้อจริงๆเสียอีก
เขาต่อต้านกันมาต่อสู้กันมาใช่
มีการต่อสู้ด้วยเหรอคะ
โอ้ธรรมดา
จริงเหรอ
จากฝั่งคนที่ไม่กินผักอย่างพี่เลยนะก็จะได้รับข่าวมาเป็นประจำว่าเนี่ยการที่เราจะกินวัวหนึ่งตัวหรือหมูหรืออะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งอันเนี่ยมันจะต้องเสียอะไรบ้างเสียป่าอันดับแรกมันถางป่าไปปลูกข้าวโพดมาเป็นอาหารสัตว์อันดับที่หนึ่ง
อ่าฮะ อืม โอ้โหเขานับตั้งแต่ต้นกระบวนการเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เอาอาหารสัตว์มาแปรรูปใช่ไหมมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์อีกส่วนหนึ่งพอสัตว์พวกนี้มันกินอาหารเป็นพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องพวกสัตว์กินพืชมันก็เกิดการหมักในท้อง
อืมเป็นเม็ด อือฮึ
เกิดแก๊สมีเทนเกิดการตดของวัวการเรอของวัวเป็นมีเทนขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนโลกรวนหรืออะไรก็ตามที่เขาตั้งชื่อในปัจจุบัน
ที่เขาตั้งชื่อตอนนี้เนาะ
บอกว่าเนี่ยไอ้พวกกินเนื้อแกทำโลกร้อน
อ่ะ
ก็ไปกินผักเดี๋ยวนี้
อันนั้นก็เป็นฝั่งคนที่เป็นวีแกน
ใช่
เออส่วนในงานวิจัยนี้ก็บอกว่าเนี่ยเนื้อเพาะในแลบอ่ะก็ปล่อยแก๊สเรือนกระจกมากอยู่นะ
หรือว่าคนทำนี่เขาก็เป็นคนไม่กินผักเหมือนกัน
เราอนุมานไม่ได้ไง
เอาล่ะ <laughs> เขาบอกว่าไอ้เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในปัจจุบันเนี่ยยังใช้พลังงานและทรัพยากรที่สูงมากหนึ่งยังใช้เชื้อเพลิงมาจากเชื้อเพลิงฟอสซิล
นี่เป็นงานวิจัย <laughs> อืม
เนาะมาเป็นไฟฟ้าหรือมาใช้ในเครื่องจักรต่างๆและนอกจากนั้นที่นี่สำคัญเลยคือการที่ทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในห้องแลบเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือห้องแลบมันต้องสะอาด
ใช่
มันต้องปลอดเชื้อเพราะว่าพวกเชื้อบางชนิดเนี่ยอย่างแบคทีเรียที่มันปล่อยออกมามันอาจจะทำให้เนื้อเยื่อที่เราเพาะอยู่เนี่ยหยุดการเจริญเติบโตเลยก็ได้เพราะฉะนั้นการที่จะดำรงให้ห้องแลบเนี่ยสะอาดปลอดเชื้อเนี่ยก็เปลืองทรัพยากรไปอีก่
ใช
แนวคิดที่จะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าในปัจจุบันถ้าพูดกันตรงๆด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ย มันยังไม่ได้ทำให้คุ้มค่าราคาก็ยังแพงนะหนึ่ง
ไม่เนื้อแพงแพงมากเนื้อเพาะเนี่ยนัดไปศึกษามาราคา
เพราะว่าขั้นตอนมันสูงใช่ไหมขั้นตอนมันสูงเนี่ยมันก็แพงเพราะแพงก็เพราะมาจากอะไรก็มาจากพลังงานแล้วก็มาจาก
อืม
สิ่งที่มันต้องใช้ในการ กำเนิดไอ้เนื้อในห้องแลบเนี่ยมันมากขั้นตอนมันก็สูงมันก็เหมือนกับแค่เราเปลี่ยนที่เท่านั้นแหละถ้าพูดอย่างเงี้ยถ้าเขาบอกว่างานวิจัยเขาบอกว่ามันกินพลังงานมากกว่าเทียบกันแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบมากกว่าการเลี้ยงวัวแบบปกติเพราะฉะนั้นถ้าอนาคตก็ต้องทำให้มันประหยัดพลังงานได้มากขึ้นคุ้มค่ามากขึ้นถ้าทำได้นะ
อือฮึ ถ้าทำได้ ถ้าทำได้นะ
เพราะว่าถ้าทำไม่ได้ตอนนี้มันก็จะเหมือนแค่การเปลี่ยนที่ของ
จากปลูกข้าวโพดนู่นนี่นั่นเสียตรงนั้นก็มาเสียตรงนี้แทนนึกออกปะเออ
ก็มา สุดท้ายก็เท่าเดิม
เออ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอเทคโนโลยีในอนาคตก็ไม่ได้ว่ามันไม่ดีมันดีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะแต่ว่า
อืม
ถ้ามันทำให้คุ้มค่าแล้วมันดีกว่าวิธีแบบดั้งเดิมได้มันก็จะสุดยอด
ก็จะยั่งยืน
ใช่คุณผู้ชมอาจจะถามว่าเอ้ยมันมากกว่าแค่ไหนอย่างนั้น
มีรายงานจากคณะวิทยาศาสตร์อาหารและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิดเนี่ยเขาก็บอกว่ามากถึงการผลิตมากกว่าการผลิตเนื้อสัตว์จริงๆถึง25เท่าเพราะว่า เนื้อที่เพาะเลี้ยงในแลบเนี่ยสร้างคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง 1,500 กิโลกรัมต่อเนื้อที่ได้1กิโลกรัม นึกภาพตามคือมันเยอะมากๆอ่ะเขาก็เลยออกมาเป็นรายงานวิจัยอันนี้
หมายความว่าสร้างเนื้อกิโลหนึ่งต้องสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ตันครึ่ง
เออ 1,500 กิโลกรัมนี่ก็แบบโอ้ my god
สูงกว่า
แสดงว่าเขารวมมาจากเครื่องจักรต่างๆนู่นนี่นั่นเพื่อจะออกมาเป็นอันเนี้ย
อ้าว แน่สิก็ตอนแรกเขายังมารวมตั้งแต่ถางป่าถ้าเป็นวัวถ้าเขาก็ต้องเหมือนกันก็ต้องเหมือนกันว่านู่นนะมาจากนู่นเลยตั้งแต่
ก็ใช่ไงถ้าเป็นถ้าการ ใช่ เขาก็ต้นจนจบ
บริษัทเผาถ่านทำ
เอาขนส่งก็เอาหมดอ่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
คิดว่าอันนี้คือพูดกันในการวิเคราะห์เนาะ ต่อมาเป็นข่าวทางพืชกันบ้างนะคะ พี่อิฐและคุณผู้ฟังกับงานวิจัยที่บอกประโยชน์ของมอสที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ อันนี้นำมาจากวารสาร Nature Geoscience นะคะ ซึ่งมอสเนี่ยจัดเป็นพืชชั้นต่ำ อันนี้ไม่ใช่คำหยาบแต่อย่างใดนะคะ เป็นการจัดประเภทพืชที่ไม่มีท่อลำเลียง ก็คือเป็นพืชที่เกิดขึ้นมาแรกๆในโลก สามารถขึ้นได้ในหลายสภาพภูมิประเทศเลยตั้งแต่แถบเส้นศูนย์สูตรไปจนถึงแถบขั้วโลก
เอาล่ะพร้อมหรือยังคุณผู้ชมเป็นมินิเล่าเข้มๆย่อๆ <laughs> อ่ะ
<laughs> ก็เราเชิญพิธีกรจากเราเข้มๆมาเราต้องได้ประโยชน์จากเขา
ก็จำได้ว่าเคยมาออกรายการนั้นแล้วก็เคยเล่าไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไร เรื่องนี้มอสเนาะอย่างที่ผู้ชมรู้จักก็คือมันก็เป็นพืชชั้นต่ำเรียกว่าเป็นพืชตั้งต้นพืชแรกๆพวกที่ยังไม่มีท่อลำเลียงนะครับมอสนอกจากมันจะความสวยงามแล้วที่เราเห็นนะเนาะเวลาเราไปเที่ยวป่าเห็นมอสขึ้นตามต้นไม้ตามหินก็รู้สึกว่าสดชื่นสวยงามหนึ่งนะครับประโยชน์ของมอสเพราะว่ามอสมักจะขึ้นอยู่ในที่ที่มีความชื้นก็หมายความว่ามอสจะเป็นตัวที่ช่วยรักษาความชื้นให้กับหน้าดินอันนี้อันดับหนึ่งและนอกจากนั้นมอสก็ยังเป็นอันนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้เนาะว่ามอสเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนโดยนะฮะเดวิดเอลดริชนักนิเวศวิทยาจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย และเพื่อนร่วมงานสุ่มตัวอย่างมอสจากพื้นที่หลายร้อยแห่งในระบบนิเวศที่แตกต่างกันและเปรียบเทียบดินที่มีมอสอยู่กับที่มีมอสอยู่พบว่า
พบว่ามอสที่อยู่หน้าดินทั่วโลกเนี่ยสามารถรองรับคาร์บอนได้มากถึง 6.4 จิกะตัน
จิกะตันจิกะนี่คือ10
10กำลัง9ก็คือเยอะอะ
<laughs>
<laughs> กำลังนับว่าหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้าน
มันเยอะจริงอะ ประมาณ
ประมาณ
และสามารถนะดูดซับ คาร์บอนได้มากกว่าพืชอื่นๆถึง6เท่าเนี่ยคุณผู้ชมถึงได้บอกว่าสิ่งที่ประโยชน์ของมัน มันมีอันหนึ่งเขาเคยถกเถียงกันอยู่ว่า peat moss รู้จัก peat moss ไหม
เอ้ยเราเคยเอามาปลูกแคคตัสที่บ้าน
ใช่เนี่ยคือ peat moss มันก็คือพวกมอสพวกเนี้ย ที่ว่ามันสะสม มันเป็น cycle ของมันคุณผู้ชมเขาเรียกว่า carbon cycle ก็คือวัฏจักรของคาร์บอนอากาศในอากาศมีคาร์บอนถูกต้องไหมเราผลิตคาร์บอนออกมาผลิตสร้างออกมาสร้างออกมาพืชอย่างมอสเงี้ยก็ดูดซับคาร์บอนสังเคราะห์แสงออกมาเป็นออกซิเจนใช่ไหมส่วนคาร์บอนมันก็เอามาสร้างเป็นโครงร่างของร่างกายของต้นไม้มันของต้นมันโครงสร้างสารประกอบไฮโดรคาร์บอนต่างๆที่เกิดขึ้นงอกเป็นต้นงอกเป็นอะไรปุ๊บวันหนึ่งที่มันตายลงคาร์บอนพวกนั้นก็ไปกับมัน
ใช่
เห็นไหมโครงสร้างของต้นไม้มันตายเป็นสีเหลืองๆอ่ะแต่คาร์บอนที่มันเอามาสร้างเป็นโครงร่างของร่างกายก็ยังอยู่เพราะนั้นก็จะถูกทับถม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 ลงดินไปเรื่อยๆนี่คือวัฏจักรคาร์บอนคาร์บอนจะต้องออกลงดินไปลงไปเรื่อยๆกักเก็บลงไปอยู่ในรูปของ
อืม
น้ำมันถูกต้อง
ปิโตรเลียม จนกว่าคนเราจะเอาขึ้นมาใช้คาร์บอนก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วคนเราอ่ะ ก็ฝืน
ก็ฝืนธรรมชาติ
วัฏจักรคาร์บอนก็คือเอาคาร์บอนที่ลงไปในดินแล้วเนี่ยขึ้นมาใช้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอันนั้น
เออๆๆๆ
หรือว่าถ้าที่พูดเมื่อกี้ก็คือ peat moss ก็คือพวกมอสที่มันโดนตายทับถมเขาก็ขุดมันขึ้นมาเอามาเป็นวัสดุปลูกต้นไม้
อ๋อที่เราเคยเข้าใจมาก็คือไม่ผิดใช่ไหมว่า peat moss ก็คือมอสที่ตายแล้ว
ใช่ๆประมาณนั้น
อ๋อจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนิดหนึ่งอืม
นอกจากนั้นมันก็ยังมีมอสหลายๆชนิดที่เราเอามาทำเป็นเครื่องปลูกของต้นไม้นอกจากนั้นแล้วประโยชน์ของมอสเนี่ยนอกจากมันเก็บคาร์บอนแล้วใช่ไหมมันยังมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศทางด้านอื่นนะมันช่วยกักเก็บเชื้อโรคในดินนอกจากมอสแต่มันเป็นรากเล็กๆๆๆมันก็เหมือนต้นไม้พวกนี้ไม่แปลกมากเนาะคุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วกับการที่มันจะช่วยยึดเกาะหน้าดินไว้ด้วยการทำให้แบบหน้าดินมันชุ่มชื้นไม่พังทลายแล้วพวกเชื้อโรคมันก็จะอยู่ที่ใต้ดินไม่ฟุ้งขึ้นมาเพราะว่ามันมีพวกนี้ปกคลุมอยู่
อืม อาๆๆๆ ไม่พังด้วยอืม
ฉะนั้นแล้วนะคุณผู้ชมก็คือมอสที่เห็นแล้วบอกว่ามันเป็นพืชชั้นต่ำแต่มันก็อยู่มานานตั้งแต่ยุค
โอ
ไดโน้เสาร์แล้วมั้ง จนมาถึงปัจจุบันได้นะแสดงว่ามันมีประโยชน์มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศแล้วก็มีความสำคัญต่อระบบนิเวศแล้วก็มีวิวัฒนาการที่เรียกว่าดีอ่ะมันไม่ได้ว่าเป็นชั้นต่ำมันไม่จำเป็นต้องวิวัฒนาการเพราะมันดีอยู่แล้วไง่
มี คือ ใชๆๆเออ
เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นสิ่งสำคัญของโลกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าโครงการมารณรงค์กันบอกว่าให้ปลูกต้นไม้ลดคาร์บอนจะบอกว่าสิ่งที่ช่วยลดคาร์บอนให้กับโลกเนี่ยได้เยอะๆเนี่ยอย่างมอสเนี่ยมันมีอัตราการดูดซับคาร์บอนได้มากกว่าค่าเฉลี่ยของต้นไม้อื่นๆถึง6เท่าเพราะฉะนั้นไอ้ต้นที่มันเล็กๆๆๆอยู่ตามพื้นเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อา มีประโยชน์
มีประโยชน์มากกว่าต้นไม้ใหญ่ๆที่รณรงค์กันให้ปลูกอีกเพราะฉะนั้นอีกอันนึงที่
เออๆ
น่าสนใจก็คือเนี่ยตัวที่เก็บคาร์บอนได้ดีเนี่ยมีนอกจากมอสแล้วนะก็จะมีพวกแพลงก์ตอนในทะเล
อืม
พวกสาหร่ายในทะเลพวกนั้นก็เป็นอีกหนึ่งที่ดูดซับคาร์บอนได้ดีกว่าต้นไม้ที่รณรงค์ให้ปลูกกันซะอีก
ใช่ๆวันก่อนน่ะเห็นมีมในเฟซบุ๊กพี่อิฐเขาบอกว่าเนี่ยมีคนไปอุ้มต้นไม้แล้วบอกว่าต้นไม้เป็นแหล่งผลิตออกซิเจนที่ดีในโลกใบนี้แล้วคือพอมีมอีกฝั่งหนึ่งก็แบบสาหร่ายร้องไห้แล้วอะ
อืม
สาหร่ายที่อยู่ในทะเลอะไรอย่างเงี้ยที่ผลิตออกซิเจนได้ดีไม่แพ้กันคือแบบน้อยใจไปแล้วอันนี้ก็เช่นกัน
ใช่ อืม ใช่เพราะฉะนั้นไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนก่อนที่โลกจะมีออกซิเจนอย่างเงี้ยยุคโบราณก่อนที่จะมีสิ่งมีชีวิต
เออ สโตมาโตไลท์อะเหรอ <laughs>
ต้อง เริ่มมาตั้งแต่ยุคของพวกสาหร่ายเขียวแกมน้ำเงินที่มันเป็นตัว
เออๆๆ สร้างออกซิเจนมาตั้งแต่แรก
ทำให้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมไอ้สิ่งเล็กๆพวกนี้แหละที่ทำให้โลกมันขับเคลื่อนต่อไปได้
ก็ไม่ได้มองข้ามก็คือหันมาดูประโยชน์ของสิ่งเล็กๆมากขึ้นนะคะคุณผู้ฟังแล้ววันนี้รายการทรายข่าวของเราที่ได้รับเกียรติจากพี่อิฐจากรายการเล่าเข้มๆก็มาเล่าข่าวให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันหลายข่าวเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะจะมากับใครหรือว่าจะเอาข่าวอะไรมาเล่าก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยแล้วก็กดให้รายการเราด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับจะมี ช่องสี่เหลี่ยมเนี้ยเด้งขึ้นมาเป็นรายการเล่าเข้มๆนะฮะก็กดคลิกเข้าไปดูซะด้วยเพราะว่ารายการไซคาวเนี่ยคนดูเขาเยอะเล่าเข้มๆเนี่ยเขาเพิ่งมาใหม่คนเขายังดูน้อยก็ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วก็รบกวนกดเข้าไปสักนาที2นาทีก็ยังดีนะขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ